คั้นเกลือ
จากที่เราแกะเปลือกกุ้งออกแล้ว มาคั่นเกลือล้างน้ำออกครับ
ล้างน้ำให้ใสเลยนะคะ
เราจะล้างในรอบที่สองนะครับ คั่นเกลือล้างน้ำเปล่าออก รอบที่สอง เราจะล้างจนกว่าน้ำมันจะใสเลยใช่ไหม
ใช่
จะได้สะอาด บ่คาว ได้ กุ้งที่เราแกะมาครับ ล้างคั่นเกลือออก ล้างให้สะอาดเลย
ที่จริงเขาต้องใส่แป้งด้วย
แป้ง
เพื่อไม่ให้คาว แต่เราจะใช้วิธี
แต่จริงเขาเอาแป้ง ว่าเอาแป้งใส่นำเพื่อบ่ให้คาว แต่เราสิใช้วิธี
มะนาว หอมมาก
ใช้มะนาวครับ บักนาว
ดับกลิ่นคาว
บักนาวแป้นบ้านเฮาพุ่นนะ ดับกลิ่นคาว โอ้ หอมอีหลีครับบักนาว น้ำหลายครับพุ่นนะ เปียกมันไม่ใส่เหรอ
ไม่
ไม่ใส่เปียกนะครับ ใส่แต่น้ำมัน โอ้ บักนาวแป้นบ้าน น้ำหลายครับ
ค่ะ เราก็จะล้างออกนะคะ มันก็จะไม่มีกลิ่นเลย แต่มันก็จะไม่เปรี้ยวนะ เห็นบ่
จะกัด
ล้างอีกสักน้ำ
อีกน้ำหนึ่งนะครับ จะทำกุ้งกินยามแลง
นี่ก็สิพักไว้ก่อน
สวยงามมาก ขาวสะอาด
อันนี้จะเป็นหัวนะคะ
อันนี้เป็นส่วนหัวมันนะครับ ที่แกะออกมา เฮาก็สิล้าง เฮ็ดแฮงบ่ได้ครับ หัวมันมีหนวดนะ ล้างออกคือกันครับ กับโต ไว้เฮ็ดแนวกินแลงคือกันครับ ขาวสะอาดน่ารับประทาน สวัสดีครับ
เอาใส่ไอ้นั่นก่อน แยกกล่องก่อน
เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ ล้างทำความสะอาด แกะตัวออก แกะกาบออกจากกุ้งแล้วเรียบร้อย นี่ล้างด้วยเกลือครับ เอาบักนาวคั้น เพื่อลดความคาวของกุ้ง เนี่ยก็เป็นส่วนหัว เฮาสิเอาไว้ต้มยำ หรือแกง ต้มน้ำซุป
มันก็จะแยก
มันก็จะแยกออก
แยกก่อน เก็บไว้กินเวลาอื่นด้วยก็ได้ นี่ แยกเอา อันนี้เป็นเมนูหนึ่งที่ชอบทานมาก
ชอบทำแล้วก็ชอบทานมากครับ แนวแซ่บเลยล่ะ ของมัก
ให้ทายว่าเมนูอะไร น่าจะรู้กันหมดเลย
เพิ่นน่าจะฮู้อยู่ดอกเนาะครับ กุ้งมาเรียงสวยงามขนาดนี้ ก็มีเมนูเดียว กุ้งเล่นน้ำทะเล
แล้วแต่ใครจะชอบนะว่า บางคนก็ไม่ต้องผ่ากลาง
ต้องผ่ากลางก็ได้ อันนี้เขาผ่ากลางเพื่อให้
อันนี้เก็บไปอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าเราจะเอาไว้ทำเมนูอย่างอื่น ผัดแกงทอดต้มยำ
ได้ครับ กะเพราก็เป็นตาแซ่บด้วยนี่เนาะ
ใส่ในตู้เย็น
นี่เขาเก็บไว้ใส่ในตู้เย็นครับ
ใช่ อันนี้จะไปทำ
อันนี้บ่ได้ผ่า อันนี้คือเมนู
ให้ทาย
ให้ทายครับพี่น้อง แซ่บๆ เลยนี่ ล้างออก โอ้ หมด บ่มีกลิ่นคาวเลยครับ เกลี้ยงเป็นตาหน่าย สวยงาม อันนี้ก็เอาไว้
ไม่ต้องเรียงก็ได้
อันนี้บ่ต้องเรียงก็ได้
เรียงเพราะอะไรตัวนั้น เพราะว่าให้น้ำมันเข้าเนื้อ
ให้น้ำ ให้เครื่องปรุง
ไม่ใช่เครื่องปรุงสิ
เออ
เป็นให้น้ำ ให้น้ำ น้ำดองอย่างเงี้ย
น้ำดองมันเข้าไปในส่วนร่างกายของกุ้งเพื่อความอร่อยมากที่สุดครับ
ทำครั้งที่แล้วไม่พอกิน ครั้งนี้ต้องทำเยอะ
ๆ เยอะๆ ทำหลายๆ ไว้ สวยงามนะครับพี่น้อง
ทำเยอะก็เรียงสองแถวได้นะ
เรียงสองชั้น สองแถวก็ได้ครับ ไปเรียงแถวกันอย่างสวยงามเลย เห็นแล้ว มีแต่เอาแซ่บคักครับ
ก็ทีนี้ก็จะ
ถ้าดูขั้นตอนแนวแซ่บต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีที่รับชม ขอบคุณครับ